สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนท่านผู้ชมทุกท่าน ลุงล้านการเกษตรนะครับ ได้นำเสนอแนวทางต่างๆมานะครับ บางครั้งอาจจะมีไม้สวยๆไม้มงคลงามๆมาให้ดูนะครับ แต่จะหลังๆไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ต่อไปจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นไม้เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ หรือว่าเป็นพืชสมุนไพร นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำท่านทุกท่านนะครับ ที่มีโรคประจำตัวนะครับ เพราะว่าใครบางคนนะคนสูงวัยนะครับทุกวันนี้ โรคประจำตัวก็จะมีโรคยอดฮิตโรคยอดนิยม ไขมันความดันเบาหวานนะครับ วันนี้จะมานำสมุนไพรที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือด หรือใครที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ สมุนไพรที่ว่านี่คือหนานเฉาเหว่ยนะครับนี่นะครับ ต้นหนานเฉาเหว่ยนะครับ หนานเฉาเหว่ยบางคนเรียกป่าช้าเหงานะครับสรรพคุณก็ ลดน้ำตาลในเลือด ใครที่เป็นเบาหวานช่วยได้นะครับ การใช้การกินทำยังไง นี่นะครับ ให้ทุกท่าน อย่างนี้นะครับ ไปล้างน้ำหรือเช็ดให้สะอาดนะครับ กินเคี้ยวกินเลยครับ ห้ามเกินวันให้กินวันละ3ใบนะครับ หรือ2ใบใบหนึ่ง2ใบกันแล้วแต่ใครจะกินได้นะครับ นี่นะครับ การกินกัน ล้างเสร็จแล้วก็มาเคี้ยวกินอย่างนี้เลย หรือจะกินทั้งกากก็ได้นะครับ รสชาติจะออกขมๆนะครับ รสชาติจะออกขมๆนี่นะครับหนานเฉวย สรรพคุณช่วย ลดไขมันลดน้ำตาลในเลือด ใครที่เป็นเบาหวานช่วยได้นะครับ โอเคนะครับ สาระที่ ผมเสนอบางนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับท่านบ้างนะครับ ใครเห็น แล้วก็แชร์เพื่อบอกเป็นสะพานบุญให้ทุกคนที่เป็นเบาหวานได้รู้ได้นำไปใช้นะครับหนานเฉวยช่วยท่านได้นะครับ แก้เบาหวาน